สบายดีพี่น้องของไปเบอร์สุปูสุนพนปรกบกับพระวันที่กียรติเดี๋ยวพี่น้อง,งเลยอา่า <c> ว <oughs> ันนี้กาสิมีข่าวนี้นะสิไปรหับของฝากจากเกย์กับฝืนฝากวัตถุพิเพศไทยพี่น้องเลยฝากว่าแต่ที่สิบผาพี่น้องอา่าฝากว่าฮักกระหอดคุณทั่วว่าถ้าไงคนสง่งคุณทร่ว่าตะขี่เนี่ยอืมปกติฝากไว้ไทยประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นเสามหมื่นหอดนี่ก็น้องกระติกโควิดเนี่ยผนฝากผนฝากย่งกันอยู่ในกองเลยพี่น้องแต่พวันหูแล้วเพราะว่าเวหักผู้นี้เนี่ยพื่นกับปู้จักกับพวันหนึ่งหักแฟนกันตั้งแต่สิบปลายปีสีเขาเศร้าปีหรืพี่น้องเลยต้องสบายพวันเพราะท่านมีลูกมีเมียคนน่ะในการจนเมื่อไรครับแม่นของนิ่งกับแม่นของนิ่งเล้วก็หักแฟนกัน กับประวันแหละกับแม่นของนี่แหละกับม้าต่อมากกับเมนของนี่เสียกับมาต่อกับแม่น้อยนะ mm hmm. ก็เลยหักแฝงกันต่อๆมาเลยเปิดกะหูพับปวันวายปรวันมันเคยงนี่แฟนเน,นี่ยข้นคนครที่ธรรมราชเดีด๋ยวคนไต่เนาะอืมเพิ่ากาศฝากเครื่องมาให้เพิ่นวันหักอยู่ในกองกกอ่างจักสิรีเมญังละอาหารแบบของผืนบ้านของไอง้ ภากใตและครชีธรรมละของแม่หนองนิ่วเนี่ยเนสาใหม่เนว่ามีอย่งกับเบื้องเอาในกองกันเดียวกนว่ากาบ่ิอติดต่อกันแต่พอวันนี้มาไอ้กับมาบ้านกันวันสี่เข่าสิบเจ็ดสิบปีแหละกับบริติดต่อกับเราเพราะว่าเรจากไปของแม่หนองนิวเสียแล้วเพราะว่ากันใหญ่ออกจากซอยวัดดานเจมี่อยู่ซอยวัดดานเนี่ยอ่ากันใหญซอยวัดดานกับบริไรบ้านอะไรก็ไม่น้อย่หละ คนอื่นก็ทางพวันมาอยู่บ้านอยู่นี่เล่ากับเป็นเอฟซีเอฟซีของสาวมนบะเพชร็ดอะไรแต่ใดแต่ไรล่ะวันนี้มากอ่ะเราเป็นเอฟซีของสาวอ้นน้อยเออสาวอ้นใหญ่มาเห็นพวันน้องนัดเขาคิ้วเออเขาคิปกับอันเขาคิปกว่สาวอ้นสาวอ้น้องนัดเขาคิปกว่สาวอ้นนะครับพวันกับเขาคิป้วสาวอ้นเล่าเลยเบิ่งแล้วบอกเอ้าคือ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 ผมนี่แหละคือคืพะวันนี่แหละ คือไม่น้อยคือเราก็แชทมาถามเคยอ,อยู่น้ำแดงบ่เดิลที่ยี่สิอ่อนแล้วบอกอา้ามีคนน้ำแดงหูจักมีคน้นไหนสาวานชั้โลกนี่อหูจักเพราะอะต่อไปต่อไปพอพอวันเปิดเปิดซองปุ๊บมันไม่ต้องนัดเปิดซองปุ๊บเปิดซองแล้วก็พอวันเปิดซองปุ๊บเราเจอคอมเมนต์ข่าวว่าในในยูทูบสองวันเนี่ยคอมเมนต์มาปุ๊บ การเรียกหูจักกันกระโท่เล่นเจอหากันกันโอ้ยคนชิปไปบีบรเห็นกันเนาะฮักแพงกินดาษยังน้ำกันแล้วกัแล้วก็หูนิสัยผวันตั้งแต่ได้แต่ไรล่ะว่านิสัยผวันเป็นแน่ไหนไหนแล้วก็หูเห็นหนาโทัเห็นหนากันกันน้ำตาอยากซึมหมดละจนไหายพน้องเป็นเบาทั้งสองคนโอเคเดี๋ยวชิเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามี่ยังไงคล้องฝากนะแล้วก็ว่าอันฝากของว่า เนี่ยกองกันกับพระวังกาชูเนี่ยผมหูเนี่ยลำพของเลยเป็นอาหารพื้นบ้านที่ซเซโน่ก็บอกว่าเมืองเล่าเลยนะบัวคอยข้านิยมกินแบบอาหารพืน้นพื้นบ้านของขอนครสรีธรงของบ้านหนองนิ้วของบานนงน้งบานแม่หนองนิ้วแล้วก็ไปเบิ่งกันว่ามีอย่างอโอเคเพราะว่าอาหารอาหารไต่อาหารท้ครสีนหลักเพราะว่าผมได้กินหลายปีหลายสิบปีแล้วเนาะโอเคไปหลุดกันว่ามีอย่างไปไปเอาของก่อน ว่า,าสิเสียเงินเท่าไรเท่าไรเพราะว่าฝากวัตถุผฝากวัตถุผเป็นเสียผลเสียแต่แต่แต่ต้นต้นทางมาหอดมุกแต่มุกมหาๆๆมหามหาเซโน,โนนี่เสียอ,อีกถอดหนึ่งโอเคไปกันพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดอันห่านที่ว่าวัสดุฝากวัสดุไอ้คนส่งนั่นเองเนาะ่านจะดูแถวอันเซโนทางแรื่งก่ทุกหมวารนี่แหละพี่น,ออน,น้องเลยอ่าเป็นห่านฝาก ผานฝากเตี้ยขึ้นแล้วฝากเตี้ยอ่าโอเคฝากจากประเทศมาได้พี่น้องผันมีพี่น้องมี่เอฟซีมีทั้งไงมีพี่น้องทั้งฟังเนี่ยกระฝากของเขานี่ง่ายง่ายพี่น้องเลยฝากมามามาหมุกมีพื้นมีสาขาหมุกแล้วก็ฝากว่าหอดซโน่หอบบาทเวันเลยโอเคเดี๋ยวสิเข่าไปชาวบึงของฝากเขวันเนาะง่ายๆสะดวกตอนนี้สะดวกพี่น้องเลย อา้าของฝากของฝากไม่ได้ทา่น,นีิโอ้กองอแมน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 สะดวกสบายแล้วพี่น้องนี่ฝากไว้ให้ท่านี่เอฟซีผู้ไดมีพี่น้องอยู่ทางฝั่งเราฝากมก็ทางนี้เลยซีโน่ไงๆสามหมื่น,นมราหอดเพียงวานสี่หมื่นเนาะนั่นอบนสีมืนะ่นเพราะว่าไอ้เปินฝากวันที่สิบหาหอดเมื่อน,นี้ื่อนี่ พ่อนแต่สองสามหมื่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นไม่มีเวลาครับไปเอาเพราโควิดเขาปิดเมืองเลยป่ะเออปิดสวรรค์เขีนเนาะครับไปเมื่อ,อไรเนี่ยบ,บริษัทเองก็อยู่ในแหล่งนี้แหนะนะกองเนี่ยสบายแต่ถามว่า,าอย่างไรตอนนี้นเรามาค้าฝากเลยแต่พอค้าฝากเป็นคาฝากเพิ่นเพิ่นประชิดเป็นสองสองขันนงข้นตอนอ่าสองขั้นตอนเด้อฝากว่าจะถ่ยหันหอดมุกหันตังหากแล้วก็ฝากแต่มุกมหาสวรรค์เขีนตังหากนั่นบ่ะ สี่ร้อยสี่สิบเนี่ยสองกองเนียย่ยพี่น้องใหญ่เติมเลยเนี่ยโอเคแล้วผมใจ่ายรจายกันดีกว่าพันนี้นก,นก็นไรเลยพี่น้องอเนฮ้ยเขาฝามแล้วไปรุนไปรุนกันอยู่บ้านดีว่าพัวันว่ามีอยังนี้อยู่ได้หนี่าโอเคไปรุนกันไปไปบ้านตอนนี้ก็มบ้านหอด้วยกันพี่น้องเลยมารุนกันเอาไม่น้อยสวัสดีพี่น้องเลยสวัสดีพี่น้อง,ง,องเอาเกระแกวหั่นมารุนต้อง มากันกินมักทีดาข่าหวดเนาะยังโดนกันมือมียังไงเอากรองแรกก่อนเพื่นกระโทงม่นำนำนำหยัาคล้องคนบวหอดสั่ี่น้อมาเยเพื่อนกับไม้บอกเลยเบอร์โทรทีเล่าเซโนโทเก่าแ่งเก้าศูนย์สอเบอร์พวันพวันทีเคเอสพี่น้องกองตามนี่เนาะกอเน็อหอดเด็ๆขึ้กันกองขึ้นกัน พวันทีีเอ็ด <C oughs> เป็นบบดาเอาแก้่งไม่หน่อยัอ้อาลองนัดสบายดพี่น้องลองนัดกับว่าสบายกินยาคนไขวัดได้พี่น้องเด้อค,คกนเนีเป็นสาวดิพี่ดาอันนี้เขาลง,ลงนัดนั้นี่เขางนัดแลนี่เขง,งนัดกบน<า>องทองกินกันนี่แหละอามีมี หลายๆพี่น้องโอ้ขนมหลน้องมาจักเลยแน่พะ่นนี่มาขนมเขียนขนอกันอะไรเาขอบคุณป้าไม่ลูกเปิดเบิดกรนจะขอคุณเปิรุ่นอันนี้เป็นของหองนัดอันงนัด้อันนี้มีกนกองอทั้งหลาย้าขนมหลองนัดอี๋ไรชอบทะเลตามีอก็กแลตจบ อแก่กองนี่อันนี้ของสงสัยของผวาเนี่ยคนว่าเบิ่องของแกะกองในกาอโอ้ปาแห้งเลยโอ้โหเป็นสับตะบดี่โอปาเตอพี่น้องเนี่ยน้ำแจ่วแมงอันนี้อันนี้อันนี้ ปลาแกงไตปลาพี่น้องโอ้ขอคู่ได้ไรพี่ดาแกงไตปลาปลาสตอกไข่ดิบหนิไงแกงไตปลามาจากครที่นชินธรรมราชสพี่ดาสื่อมาหายไล่อะไรสื่อมาหายไล่เถอะพี่ดาเอ้ยสื่อสตอกหายไล่กะปีอีกกระปีนี่กระปีหนกเป็นหมบอกระปีหนิแน่นแม่นแม่นวะกะปีน้ำพริกนี่เนาะน้ำพริกแกกะปีผนกระฝาว่าห้ยเป็นว่าเป็นว่าฝากว่าของ ของนคขศรีธรรมราชเจ๊กเกยซตอนีมต่อโอ้ยขอบคุณหลายเด้อพี่ดาด้เจ๊เนาะบ่ดำเด้อพี่ดาบมันออกเอาออกบ่เหเอาออกจากจะ่งออกจ่งบ่ดำบ่ดำมันเวยวพี่ตงนาดเป็นหมักเห็นยังกินสะต้หรอพ่อเคยกินผัดใส่กุ้งจะมักหรอเล่าอมักมักเคยกินซิมบอนี่หละมันก็ทิ้นไงล่ะ มาที่ดำโดำนีพี่ดาเลยนเมืองแม่โมเสืยดนอ่มาจะขอได้ฝากโอ้ยขอในลายเลยพี่ดาเ้อะโดำพี่ดาได้เยอะได้เยอะนยได้หน่อยนี่นี่ครบแล้วพี่ดาเรื่องของเนี่ยอันยอแล้นพี่ดาเอ้โมเสียดพี่ดาเอ้พอดี มันกับเป็นหนามเพื่อนเหื่อนๆออกได้หนึ่งโอเคโบเสียพี่พินดาากะปีไอไกปลากระมี่อยู่สองสี่หกแปดสิบสิบขวดแล้วกับกะปีแตะควาที่ทำลายกากุ้งครบเลยแล้วพิ่ดาด้วยนี่สำินาแต่กาขนมติวานในแก๊สอีกแจนนี่กขนมครับอันนี้ของลองนัดโอเคกับขอบคุณ ขอบคุณนายพิดาหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าพีดาขอบคุณหลายๆขอบคุณป้าดาหลายๆเด้อจ้าที่ส่งขนมมาให้น้องนัทถูกใจบุญทุกอย่างเลยจ้านัทนัทหลายๆขอให้ป้าดาสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อจ้ายืดหยุ่นจริงได้คอยได้ชิมนะถึกใจพีดา ขักเรียบร้อยพี่ดาวเลยขอบคุณในหลายเขาก็ขอบใจในหลายใจแล้วนะมือเรานี่มืออื่นประวัติในบอนกินเป็นชิปชิปกาแฟลวะในในไตป่ามืออื่นเห็ดเห็ดเมนู่ก็เรื่องมือแรกเห็ดเมนูไตป่าแกงไตป่าให้มืออื่นจ้าให้ลูกรู้านกินละลูกเมียกินอืมประวัติคนโบราณกินอาหารประเภทนี้ต้นเติมล้ว ขอเคาะเขาวอขอบใจพี่ดาได้หลายเด้อพขาอายุหมันคนเงินเนอโบยเจอกันจักทลายปีที่ปลายปีเพื่อนกับหูจักหูจักกันมันมาเจอกันเจอกันนี่ในยูทูบคือพวันว่อเนี่ยน้องนัดเป็นไปเปิดช่องกับไอเขาคิดน้ำเสะออนเพื่อนกับเป็นเอฟซีสมอลแตะเฮงแหลกทุกวันว่อเนี่ยกับมากับมาเจอมาเจอพวัดเปิดเปิด่องก็เลยว่าเมันแซดมากกับว่าเออเพว่าพีดาก็ได้หูกันอันนี้ก็เลยว่า ติดต mm. <reci him S 2> ่อกันไม่รู้เรื่อยคุณกับรถถิ่นมอปลากับโขกใจพี่สายไล่โอเคพี่น้องคลิปนี้กับทีขอลาพี่เล่าน้องไปก่อนเนาะที่ขอลาพี่เล่าน้องไปก่อนกข้าสตอนี่แหละอ่มาสายเพราะว่างกับจิมมี่เมนูสตอกับสิแบีงพี่แบยงหน่องกินในขาวเรื่องการสร้างรูกร้านนี่แหละไปเนาะจัดไทยกอลล่าร่าคลิปทอดทอดเสมนหมี่เล่าหน้องเนาะขอบใจหลายที่เจิ่งจบคลิปพี่น้องขอบคุณขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกไล่อ่ บปายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้องลาไปก่อนจ้า